กล่องสุ่มรอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะคะ รอบนี้มีเจ็ดกล่องนะคะ คือดองไว้นานมากแล้วก็เพิ่งได้มาแกะนะคะ นี่ เดี๋ยวมาเริ่มกล่องแรกกันเลย นี่นะคะ ก็คือจะเป็นคาปิบาร่า คาปิบาร่ารอบนี้มีสองกล่องนะ เดี๋ยวมาดูกัน นี่ได้เป็นแบบนี้นะคะ เป็นคาปิบาร่าถือกระจก ต่อมากล่องที่สอง นี่ อันนี้ได้เป็นตัวอะไรอ่ะ เหมือนแมวนะคะ น่ารักมาก ต่อมานะคะจะเป็นตัวตุ๊กตาตัวนี้เลย จะมีสี่ตัวให้สุ่ม แต่ว่าจะเป็นสุ่มหน้านะคะ มันเป็นแบบนี้ อย่างนี้ต่อมานะคะจะเป็น อ่า ชินจัง แล้วก็เป็นกล้วย เป็นชินจัง แล้วก็ใส่ชุดกล้วย อืม น่ารักมาก ต่อมานะคะ กลับมาที่คาปิเหมือนเดิม คาปิรอบนี้มีสองกล่อง นี่มี มีเป็นแบบมีลูกด้วย นี่นะคะ อันนี้จะเป็นคาปิตัวแม่ แล้วก็มีตัวลูกอยู่แบบอยู่ในน้ำอย่างนี้ ต่อมานะคะ กล่องที่หกแล้ว อันนี้จะเป็นกล่องสุ่มหมูเด้งนะคะ นี่น้องพี่อยากได้ตัวนี้นะคะ เอ๊ะ นี่เราได้ตัวนี้เราได้สีม่วง เราจะมาดูกันว่าข้างในเป็นยังไงเฮ้ย น่ารักมาก นี่ กล่องนี้น่ารักมาก ต่อมากล่องสุดท้ายนะคะ อันนี้จริงๆเหมือนเคยแกะไปแล้วรอบหนึ่ง แต่ว่าเป็นแมวนะรอบนั้น อันนี้เป็นแพนด้านะคะ ข้างในนะคะมีการ์ดด้วยแต่เราจะยังไม่ดูนะ มาแกะกัน นี่ อันนี้เป็นหมวก แล้วก็ ตัวแพนด้าเรา แพนด้า แล้วก็มี อะไรอะหอย แล้วก็มีหมวก หมวกเป็นกวางนะคะ แล้วก็นี้จะเป็นการ์ดของเขานะ นี่นี่น่ารักมาก ค่ะ แล้วก็ของทั้งหมดนะคะ ที่ได้ก็จะมีแพนด้า มีคาปิสองตัว หมูเด้ง ชินจัง ตุ๊กตาจีนนะคะ แล้วก็น้องแมว แล้วก็จะมีการ์ดสองใบ ใครอยากให้ทำอีกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย